พอจิตมันไม่ไปข้างนอกไม่ไปนั่นไปนี่มันจะไม่ยุ่งแล้ว มันไม่ยุ่งตรงไหนต่างๆสมมติตัวนี้มันจะค่อยแทรกไม่ได้แล้ว ทีนี้สติมันก็จะอยู่ที่กาย เหมือนพระพุทธเจ้าสอนพระมหากัสสปะ กัสสปะ เธอจงเคารพยำเกรง ในผู้อ่อนกว่าผู้เสมอผู้แก่กว่า นี่ท่านให้ละ มานะ กัสสปะเธอจงมีสติไปในกาย ไม่ให้ทิ้งสติออกนอกกาย ก็คือกายคตานั่นเองสติสัมปชัญญะอยู่ที่กาย ไม่ไปไหนแล้วผูกมันไว้แล้ว กัสสปะเธอจงเงี่ยหูตั้งสติลงฟัง ธรรมที่เป็นกุศล ด้วยความเคารพพิจารณาเนื้อธรรมนั้น แค่สามข้อนี้ก็เป็น เอหิภิกขุอุปสัมปทา ให้พระมหากัสสปะบวชเป็นภิกษุ ท่านพิจารณาไป 7-8 วันท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะนั้นตัดนอก พอไม่ไปไหนแล้วมันตัดแล้ว พอตัดแล้วจิตที่มันจะกังวล จะไปที่นั่นที่นี่ ที่ไหนดีที่ไหนไม่ดี มันไม่มีแล้ว เพราะมันไม่ไปแล้วอ่ะพอไม่ไปจะที่ไหนดี มันก็แค่ที่นั้นดีที่ไหนไม่ดีก็แค่ที่นั้นไม่ดี แต่มันไม่มีความหมายในใจเพราะใจมันไม่ไปแล้ว มันก็หัดละดีละชั่วละสมมุติหมดละ นี้มันก็วิจัยในกายใจตัวเองวิจัยความรู้ความเห็นหมดมันก็แยกออก ทั้งหมดเป็นธาตุหมด พอเป็นธาตุมันก็แยกสมมุติปรมัตถ์ละ สมมุติมันก็ค่อยหมดไปหมดไปหมดไป ต่อไปก็ไม่มีความหมายในใจ จึงไม่สำคัญหมาย สิ่งทั้งปวง เมื่อไม่สำคัญหมายสิ่งทั้งปวงก็ไม่มีที่ไปเกิดแล้ว จึงตรงกับที่พระเจ้าสอนในมูลปริยายสูตร ไม่สำคัญหมายนะ นี่เป็นจิตพระอรหันต์ ทีนี้มุ่งแล้ว อยู่ก็ทำประโยชน์เฉยๆไม่ได้เอาอะไร อยู่เพื่อทำประโยชน์ ที่เราทำทั้งหมดทำประโยชน์ ทำทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาใช้มาสืบต่อ ทำเพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา เราไม่ได้ทำเพื่ออยากเด่นอยากดังอยากใหญ่อยากโตอยาก มีอยากร่ำอยากรวยอยากอะไรสักอย่างไม่มี ทำถวายเป็นพุทธบูชา ทำให้แก่ศาสนานั่นเอง นี่จิตถ้ามันตัดข้างนอกออกมันไม่กังวลแล้วทีนี้ มันไม่สนใจอะไรทั้งหลาย พอไม่สนใจสติสัมปชัญญะมันมาอยู่ในกายอยู่ในใจเรื่อยๆมันก็รวมพลังอย่างนี้ คราวนี้จะเริ่มซักฟอกแล้วนะ ซักฟอกโลภโกรธหลงออกจากใจซักฟอกสมมุติไปสู่วิมุตติ ไม่หลงสมมุตินั่นเองก็ไปสู่วิมุตติ หมดทั้งโลกเป็นสมมุติหมด ไม่เอาอะไรทุกอย่าง ทำเพราะสติปัญญาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ จึงตรงกับพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าปัจฉิมโอวาท ภิกษุทั้งหลาย สังขารมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอจงยัง ประโยชน์ ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นปัจฉิมโอวาทของเราตถาคต ตั้งแต่ นั้นมาพระพุทธเจ้าก็ไม่แย้มพระโอษฐ์ที่จะรับสั่งอะไรอีกเลย ทำกิจของท่านเพื่อเข้าสู่ปรินิพพาน ประโยคนี้สมบูรณ์หมดนะ ท่านรวมธรรมทั้งหมด ที่ท่านสั่งสอนมา 45 ปี 84,000 พระธรรมขันธ์ลงอยู่ในประโยคนี้หมด เพราะคำว่าประโยชน์ถึงพร้อมเนี่ย คำว่าประโยชน์ถึงพร้อมเนี่ย มันต้องประกอบด้วยสติ ประกอบด้วยสมาธิตั้งมั่น ประกอบด้วยปัญญาเห็นคุณเห็นโทษเห็นสิ่งใดเป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ปัญญาเห็นตรงนั้น จึงทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมณปัจจุบันธรรมตรงนั้นทุกขณะไปเลย ทุกขณะ ที่กระทำประโยชน์จะถึงพร้อมทุกขณะ เพราะจิตนั้นตั้งไว้ตรงแล้ว คำว่าไม่ประมาท ด้วยความไม่ประมาทนั่นแหละคือทุกขณะของจิต มีสติรอบคอบมีปัญญาเห็นแจ้ง มีสมาธิตั้งมั่น ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ภายในภายนอกอยู่ทุกขณะไป ไม่เอาอะไรสักอย่าง เนี่ยมันจะตรงกับปัจฉิมโอวาท วันนั้นจึงมาพูดให้ฟังคำว่าปัจฉิมโอวาทคำว่าประโยชน์ถึงพร้อมนี่ มันถึงพร้อมทั้งตัวสติทั้งตัวสมาธิทั้งตัวปัญญา ถ้าคนไม่มีปัญญาก็ทำประโยชน์ถึงพร้อมไม่ได้ คนไม่มีสติก็ทำประโยชน์ถึงพร้อมไม่ได้ คนไม่มีสมาธิตั้งมั่น ก็คือตัวสัจจะนั่นเอง ถ้าไม่ตั้งมั่นมันก็ท่องเที่ยว มันก็ไม่เห็นณปัจจุบันนั้นว่าประโยชน์มันเป็นอย่างไร มันจึงไม่สามารถจะทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมได้ เพราะฉะนั้นมันต้องตัดนอกหมดหลวงพ่อประสิทธิ์บอกต้องตัดนอก นี่ท่านจึงพูดด้วยว่าเอากายเป็นคูหายังให้จิตอยู่จิตตัวนี้คือสติสติอยู่ในกาย ผูกแม่มันเอาไว้คือกายลูกมันตัวคิดนึกมันจะคิดปุ้งไปนั่นคิดไปนี่คิดดีไม่ดีคิดอยากได้ร้อยแสนล้านถ้ากายไม่ไป มันก็ต้องกลับมาหาแม่มัน ตัวคิดน่ะเหมือนตัวลูก ผูกแม่มันไว้ สติสัมปชัญญะอยู่ในกายนี้ตลอด ผูกมันไว้ มันจะคิดไปไหนมันจะคิดที่ไหนยังไงถ้าแม่มันไม่ไป สุดท้าย มันก็ต้องกลับมาหาแม่มันคือความคิดมันก็จะเห็นว่าความคิดนั้นคิดไปก็ดับไป คิดอยากได้ร้อยแสนล้าน คิดว่าขณะนี้นะ อีกสัก5 นาทีฉันจะได้ลอตโต้ร้อยแสนล้าน คิดไปแล้วได้ไหม ก็ไม่ได้มันก็จะเห็นทันทีว่าความคิดนั้นมันหลอก ไม่จริงไง เราจะเห็นสิ่งที่มันคิดว่าจะได้ร้อยแสนล้านมันก็ไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันว่างหมดเห็นยังเห็นความคิดมันเกิดดับ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วมันจะเอาอะไรมันไม่เอาความคิดนั้นก็เลยเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรา เนี่ยผูกแม่มันเอาไว้ มันจะคิดไปยังไงมันจะเห็นหมดทีนี้ เห็นหมดเลย ทีนี้ท่านก็บอกอีกจงเอาสติตามดูจิตที่ไปไกลแสนไกลจะพ้นห่วงแห่งมารเอาสติคุมมันไว้มันจะคิดนึกไปยังไงสติดูมัน มันคิดไปแล้วมันได้จริงไหม มันคิดแล้วมันเกิดมันดับไหม ถ้ามันเกิดมันดับหมดมันไม่ได้อะไรสักอย่างแล้วจะตามมันไปทำไม ไปหลงมันเหรอ นี่สติตามดูมันตามควบคุมมัน ถ้าพูดโดยสมมุติ ตามควบคุมมันนั่นเอง แต่จริงๆไม่ใช่ควบคุมสติตามรู้เท่าทัน ความคิดความเห็นทั้งหมด เมื่อเท่าทันมันจะเห็นความเกิดดับเห็นความไม่มีแก่นสารในความคิดทั้งหมด มันก็เลยเห็นคำว่าสังขารานิจจาสังขารานัตตา วิญญาณังอนิจจังวิญญาณังอนัตตารู้ขึ้นมาก็สักแต่ว่ารู้หมดเป็นอนัตตาหมด ไม่เอา ครูเข้ามาเล่าให้ฟัง มาถามสมเด็จอ่ะเขาจะถึงไหมอ่ะ นั่นก็ไม่ อะไรกัน เพราะยังไม่ถึงเวลา พอถึงเวลาท่านก็สงเคราะห์อีกเห็นไหม ตั้งแต่เตือนแล้วว่าวิปัสสนาอ่อนนะ ท่านเตือนนี่ท่านสงเคราะห์แล้ว ท่านไม่ให้ไปละ ท่านให้ตัดนอกหมดแล้วนะ แล้วให้อยู่ทำประโยชน์ บารมีตรงนี้มันจะหนุนเรื่อยเรื่อยแถมมันตัดนอกทั้งบารมีนอกในที่ทำอยู่มันจะรวมตัวกัน ในปัจจุบันถ้าเราตั้งสัจจะตัวนี้มั่นคงแล้วไม่ไปแล้วนะ ตัวสัจจะบารมีตัวนี้มันจะดึงบารมีที่เราสั่งสมมาในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติแล้วมาทำที่ปัจจุบันชาติตรงนี้รวมตัวกันใหญ่ เพื่อจะรวมทวนกระแสสมมุติไปสู่วิมุตตินั่นเอง นี่ฉันจึงเตือนไม่ให้ไปนั่นไปนี่ เขาไม่เข้าใจเขานึกว่าเราไปกีดกั้นเขา เขาไปเขาก็เสียรู้ตัวคิดนึก เขาจะไม่เห็นว่าตัวคิดนึกมันเป็นอนิจจังมันเป็นอนัตตาที่พุทธเจ้าสอนสังขารานิจจาสังขาราอนัตตา ถ้าใครปักหลักเมื่อไหร่ มันจะวิจัยไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าสุขอะไรมันจะสู้หมดนะ ถ้าคนไม่ปักหลักเวลากระทบไม่พอใจมันก็ไปหนีใช่ไหม จริงไหมอ่ะ มันเลยไม่เห็นว่าคำว่าพอใจไม่พอใจเพราะเราไปหลงสมมุติจริงไหม มันเป็นธาตุหมดอ่ะ นี่มันไม่เห็นตรงนี้ถ้าเห็นเป็นธาตุหมด มันจะค่อยละสมมุติออกหมดแล้ว พอใจไม่พอใจตรงนั้นสุดท้ายมันจะไม่มีมันทิ้งหมดเลย เพราะมันสมมุติหมด อันนี้อาศัยความเชื่อความเคารพ ท่านสั่งทำอะไรก็ทำตามท่านมันก็ได้ประโยชน์ ถ้าไม่เชื่อไม่เคารพท่านมันก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะเราไม่เห็นนี่ ว่าไอ้ตัวที่มันท่องเที่ยวมันเป็นตัวอยู่อะ ตัวคิดนึกตัวตัณหาตรงเนี้ย พุทธเจ้า จึงตรัสไว้ไงเมื่อท่านตรัสรู้ใหม่ๆอเนกชาติสังสารัง เมื่อเราไม่พบญาณคือปัญญา เราท่องเที่ยวไปในเป็นอเนกชาติ เราตามเจ้าไปเจ้าพาเราไปสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ ทุกภพทุกชาติการเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ล่ำไป บัดนี้ เราเจอตัวเจ้าแล้ว เจ้าตัณหาเจ้าทิฏฐิความเห็นนั่นเอง โครงเรือนเจ้าเราก็รื้อทิ้งหมดแล้วยอดเรือนเจ้าเราก็รื้อทิ้งหมดแล้ว บัดนี้จิตของเราพ้นจาก ตัณหา และมูลรากคืออวิชชาครอบงำจิตแล้ว เราเป็นอิสระนั่นเอง นี่ท่านอุทานออกตอนท่านตรัสรู้ใหม่ๆท่านมาเห็นตัวนี้ เมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านจึงมาเห็นมันบอกฉันจึงไม่ไปแล้วจะให้ท่านไปไหนท่านก็ไม่ไปแล้วจะไปสร้างภพสร้างชาติสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอะไรท่านก็ไม่สร้างแล้วท่านรื้อทิ้งหมดคำว่าโครงเรือนกับยอดเรือนที่รื้อทิ้งคืออะไร ก็ตัวสมมุตินั่นเองอ่ะ ไม่หลงมันแล้วอ่ะรู้เท่าทันมันหมดเรื่องธาตุหมดเลยสักแต่ว่ารู้หมด ทัศนะให้ฟังเหมือนเราเข้าโรงหนังอ่ะ เห็นไหมแสงมันพุ่งไปกระทบตอนหนัง มันมีพระเอกนางเอกมีการรบกัน มีไฟไหม้ แต่ถามจอไหม้ไหม ก็ไม่ไหม้ เอาพระเอกนางเอกออกมาจากจอหนังได้ไหม ก็ไม่ได้ แสดงว่าอะไร เรื่องราวทั้งหมดที่เราเห็นน่ะมันไม่มีอยู่จริงนะ ถูกไหม นั่นน่ะตัวสมมุติ ตัวจริงมันคือลำแสงที่พุ่งไปแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แค่นั้นน่ะนั่นแหละตัวปรมัตถ์มัน ถ้าเข้าไปตรงนี้แล้วแยกสมมุติปรมัตถ์ทั้งหมดเป็นสมมุติหมด รู้ก็เลยสักแต่ว่ารู้ไง จึงตรงแต่พุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร เห็นกาย สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเห็นจิตสักแต่ว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเห็นธรรมสักแต่ว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ในพระสูตรเขียนว่าอย่างนี้ เห็นกายเวทนาจิตธรรมสักแต่ว่าความรู้ สักแต่ว่าสติอาศัยระลึกนั่นคือละสมมุติหมดเลย นี่ตรงนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับเรื่องภายนอก มุ่งเลย ในขอบเขตในวัดในวาเราพระชีเณรเหมือนกันทำมันไป ทำอุทิศพระพุทธเจ้าถวายพระพุทธเจ้า ทำทุกอย่างทำถวายพระพุทธเจ้า ทำถวายให้ศาสนาเจริญเพื่อประโยชน์ของคนรุ่นหลัง คิดแค่นี้ไม่ต้องไปคิดกังวลเรื่องอื่น จะทุกข์จะยากจะอะไรเกิดขึ้นมาในใจ ให้ใช้สติพิจารณามัน มันสักแต่ว่าความรู้อันหนึ่งเฉยๆไม่ต้องไปตามมันดีไม่ดีไม่ตามมันสุขทุกข์ไม่ตามมัน ถ้าทำได้อย่างนี้จิตมันก็จะตั้งมั่นนั่นเอง มันก็เลยเป็นหนึ่งไม่มีสอง หนึ่งคือไม่เอามันไม่ตามมันไม่หลงมัน สมาธิตัวนี้จึงเป็นสมาธิที่พระพุทธเจ้าตอบพระอานนท์ มีไหมพระเจ้าค่ะ สมาธิที่ไม่ต้องเจริญกสิณไม่ต้องเจริญรูปฌานไม่ต้องเจริญอรูปฌาน พุทธเจ้าตอบมีอานนท์ เพียงแต่เธอมีสัญญาหมายรู้ว่าธรรมชาตินั้นสงบธรรมชาตินั้นประณีตธรรมชาตินั้นสลัดคืนอุปธิ ธรรมชาตินั้นนิโรธะธรรมชาตินั้นนิพพาน ไม่ต้องอาศัยอารมณ์อันอื่นเลย นี่ถ้าเราตั้งมั่นไม่เอามันสักอย่าง ไม่ว่าดีไม่ว่าไม่ดีไม่ว่าอะไรสุขทุกข์ไม่ว่าอะไรไม่เอาสักอย่าง มันก็เลยเป็นสมาธิที่พระพุทธเจ้าตอบพระอานนท์ จะฝึกไหมสมาธิตัวนี้ไม่มีคนแนะนำนะสมาธิแบบนี้ นี่ครู นะ สมาธินี้ไม่มีไปไม่มีมาไม่มีไปเอาอะไรเลย นะ หยุดนิ่งเป็นเอกเทศหมดนะ ทีนี้พระอานนท์ก็ไปถามพระสารีบุตรก่อน ว่ามีไหมพระสารีบุตรก็ตอบเหมือนกันพอไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ตอบเหมือนกันเลยว่าอัศจรรย์หนอ พระสาวกกับพระศาสดาตอบเหมือนกันเลย ในสมาธินี้ ทำไมท่านยังไม่ตอบเหมือนกันอ่ะเพราะจิตท่านหมดอาสวะกิเลสหมดแล้วอ่ะ ท่านเหนือโลกไปแล้ว ท่านเห็นแจ้งหมดแล้วท่านก็ตอบอันเดียวกันนะ ไอ้คนยังไม่เห็นมันก็ต้องตอบต่างใช่ไหม นี่แหละหนึ่งไม่มีสอง ไม่เอาสักอย่าง ไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วไม่ว่าอะไรไม่ว่าวิเศษไม่ว่าไม่วิเศษไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ไม่เอาสักอย่าง ก็คือไม่หลงมันนั่นเองเพราะว่าไม่เอาคือไม่หลงมันไม่เอาว่าเป็นของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ก็คือไม่หลงมัน ต่อไปมันก็จะแยกสมมุติปรมัตถ์มันก็เลยสักแต่ว่าญาณความรู้หนึ่ง สักแต่ว่าสติอาศัยระลึกพอสักแต่ว่าอย่างนี้มันก็ลบสมมุติหมดเลย คือมันละสมมุตินั่นเอง พอเห็นว่าสักแต่ว่ามันก็ละสมมุติเหมือนว่าดีมันก็ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่ดีมันก็ไม่เอามันก็คือสมมุตินั่นเลยหมดความหมายไง เหมือนเราดูหนังอ่ะมันจะแสดงบทรักบทชัง มันก็เรื่องของ หนังอ่ะ มันเรื่องของสมมุติหมดไม่ไปรักไม่ไปชังตามหนังไม่อินมันนะผู้ภาษา ปัจจุบันเนี่ยไม่อินกับมัน ไม่อินกับมันมันก็เลยหมดความหมายในหนังตรงนั้นอ่ะก็เลยจืดชืดก็เลยแค่รูปกระทบตาเฉยๆอ่ะดูก็สักแต่ว่าดูเฉยๆใช่ไหม ดูก็ดูอย่างนั้นเฉยๆไม่มีความหมายอะไร ที่จะไปยินดียินร้ายกับมัน นั่นก็เลยเขาก็ละสมมุติหมด ละเรื่องราวในหนังถูกไหม เรื่องราวในหนังก็เลยไม่มีอยู่จริง เอาแค่นั้นแหละพูดแค่เนี้ย เข้าใจไหมอ่ะ